อะไรกันเนี่ย วิ่งเร็ว
น่าจะหยุดแล้วล่ะ
ออกไปดูกันครับ
เถ้าภูเขาไฟที่พ่นออกมาทำให้ท้องฟ้ามืดไปหมด
น้ำในคลองก็ดำหมดเลย
แม้แต่น้ำก็ยังปนเปื้อนเถ้าภูเขาไฟเลย
ไม่เป็นไร ฉันมีน้ำดื่มบรรจุขวดอยู่ในเซฟเฮาส์ของฉัน
ผมไปดูหน่อย มันน้อยไปนะกัปตัน
เออ ฉันเตรียมไว้แค่ขวดเดียว
กัปตัน ในเซฟเฮาส์มีถ่านกัมมันต์ไหมครับ
มีสิ
ฉันไปดู มีเยอะเลยแพนด้า
แพนด้าถ่านกัมมันต์ไม่สามารถทำให้น้ำสะอาดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะ
ไม่ต้องกังวลครับ ผมมีวิธี ถึงเวลาวิทยาศาสตร์ถ่านกัมมันต์คือวัตถุที่ผ่านการกระตุ้นจากคาร์บอนและออกซิเดชันทำให้ของแข็งคาร์บอนเกิดรูพรุนจำนวนมาก และพื้นที่ผิวจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยปกติแล้วจะอยู่ในรูปแบบผงหรือเม็ด ภายใต้แรงวานเดอร์วาลรูพรุนเหล่านี้สามารถดูดซับสิ่งสกปรกที่เป็นโลหะหรือกลิ่นแปลกปลอม ซึ่งเป็นการกรองน้ำขั้นต้น หลังจากนั้นใช้หม้อทำเครื่องกลั่นแบบง่ายๆ เมื่อน้ำที่ต้มแล้วจะระเหยกลายเป็นไอน้ำลอยขึ้นไปเกาะบนฝ้าที่เย็นกว่า เกิดการควบแน่นและหยดตามแรงโน้มถ่วง แค่นี้เราก็จะได้น้ำที่สะอาดแล้ว พวกเรายังต้องทำอาหารด้วยนะ
ว่าแต่จะมีพวกสัตว์ประหลาดโผล่มาหรือเปล่านะ
นายก็พูดอะไรเป็นละครไปได้
นั่นมัน
นี่มันเป็นลางดีหรือลางร้ายกันเนี่ย
ชอบก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ